ข้าวของข้าพเจ้า กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ยกขึ้นเหนือหัว ใส่บาตรผู้ทรงศีล จิตใจจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ขอให้ได้ดวงแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้ทันศาสนาพระศรีอาน ในอนาคตการเบื้องหน้านี้เทอญ นิพพานะปัจจโยโหตุ ค่ะเตรียมตัวรับพรนะคะกับคณะแม่ชีนะคะ สัพพโรควินิมุตโต จงพ้นจากสัพพโรคทั้งปวง สัพพสันตาภวจิโต จงเว้นจากความเดือดร้อนทั้งปวง สัพพเวรมติกันโต